สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ เกิดอะไรขึ้น เฮียตี๋ทีเด็ด 99 โพสต์ข้อความเดือดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ประกาศห้ามสองนักมวย เพชรศรีนิลและดินเนื้อทอง กลับมาเหยียบค่ายอีกต่อไป เพื่อนๆว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ส่วนสูงต่างกันถึง 13 เซนติเมตร เป็นหนึ่งในคู่มวยที่แฟนมวยต่างเรียกร้องว่าอยากชมมากที่สุด นิโคคาริโล กับนาบิลวินักมวยไทย แต่เหนือสิ่งอื่นใด รู้สึกว่าไฟต์ต่อไปของนิโค น่าจะเป็นการชิงแชมป์มวยไทยกับซุปเปอร์เล็ก เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ กัปตันประกาศแขวนนวมแล้วนะครับ ปตท.อภิชาติฟาร์มกล่าวชื่นชมและให้กำลังใจ โดยปตท.นะครับเคยชนะดีเซลเล็กในรอบอีซูซุครับครั้งที่ 26 นะครับ และต่อมาได้ชกในไทยไฟท์ส่วนดีเซลเล็กนะครับกลับมาในนามกัปตันและโด่งดังอีกครั้ง ขณะที่ยอดขุนพลได้อันดับ 4 ในครั้งนั้นนะครับ กลายเป็นแชมป์เควันคนที่ 5 ของไทยเมื่อเดือนที่แล้ว เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาดูเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นนะครับ เมื่อนักชกฝ่ายแดงขอแตะมือ แต่ฝ่ายน้ำเงินกลับดันถีบหน้า จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ไปชมคลิปกันครับ